แต่เพิ่นโทรมาเพิ่นว่าโทรมาสั่งยาเพิ่นว่าเพิ่นเคยถือลอตเตอรี่ทั้งสองงวดแล้วว่าซั่น
บ่
คนในบุรีรัมย์น่ะ บัดนี้
เพิ่นสั่งยาเพิ่นอยากได้ลอตเตอรี่
บัดนี้เพิ่นโทรมาผมว่าบ่ได้นั่นอยากสั่งยาแต่ว่าอยากได้ลอตเตอรี่จักใบหนึงเพราะว่าถือทั้งสองงวดแล้วเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นสิซื้อเอา
ค่ะเพิ่นสิซื้อเอา
ก็คือบ่ให้เพิ่นสั่งสามปุกแล้วเราก็เอาลอตเตอรี่ให้คือบ่ว่าจั่งซั้น
บ่เพิ่นบอกเพิ่นว่ามันมีเงินสำนี้เพิ่นสิสั่งกระปุกเดียว
ซื้อเอาอาจสิบ่
แต่ขอขอซื้อเอาหนูว่าเอาตัวใด ตัวใดก็ได้จัดมาโหลดว่าซั่นถือว่าสองรอบแล้วว่าซั่นรอบก่อนก็ถือสามตัวหลังอีกรอบสองนี่ก็ก็ถือตัวหน้าว่าซั่นสามตัวหน้า
อ๋อ เอาเพิ่นสั่งอิหยัง
เพิ่นก็สิสั่งครีมตัวสมัยตะกี้หนูว่านะเพราะว่าเฮาแถมตะกี้ก็มีแต่ครีมแหม
อ๋อ แถมน้ำครีม
แม่นแต่ตาครีมมันก็สิยังอยู่ละมั้ง
อืม
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นอยากลุ้นเพิ่นว่า
บ่เพิ่นถูกมาสองเที่ย
สองเทื่อแล้วหนูก็บ่ฮู้เด้เพิ่นบ่เคยโทรมาแต่เพิ่นโทรมางวดนี้ว่าถึงสองเทื่อแล้วว่าซั่น
ถูกทั้งหน้าทั้งหลัง
แม่นจะสามตัวหน้าแล้วก็สามตัวหลังว่าซั่น
อ๋อเพิ่นก็สิไปลุ้นเอาขอให้ถูกรางวัลที่สองถึงที่ห้าบัดนี้ <laughs>
เพิ่นว่าเอาตัวใดก็ได้จัดมาโหลดแบบผมผมมีโชคว่าซั่นผมมีโชคกับทางเจ๊แดงว่าซั่น
ราง รางวัลที่หนึ่งจงไว้ให้เจ๊แดง เอาที่สองกับที่ห้าไปเลยบัดนี้ ค่ะท่านผู้ชมมาเร็ว งวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ดหนึ่งเก้าค่ะน่าจะเป็นข้างล่าง ของปลอมมีเยอะมากอันนี้น่าจะของจริงเพิ่นว่า เนาะได้มาจากทางพหัส Channel เด้อค่ะเด้อ จากพหัส Channel อันนี้มาเร็วข้างบนน่าจะเป็นบนนะคะ เก้าศูนย์เจ็ดค่ะเก้าศูนย์เจ็ดนะ เก้าศูนย์เจ็ด หมดก่อนมากมาเลขวิ่ง เนาะ วิ่งวิ่งเก้าแล้วก็มาเก้าห้าประมาณนั้นล่ะเนาะ อันนี้คือมาสามตัวเลยอยู่นี่ งวดที่แล้วมาอย่างนี้เนาะมาลักษณะจังสี่ มาตัวเด่นแล้วก็มาตัวรองเลยใช่ไหมคะงวดก่อนมีมาเก้าแล้วก็มาเก้าห้าเลย นี่ค่ะงวดก่อนนี่คือตัวนี้ แต่งวดนี้มีสามตัวมาด้วยเนาะค่ะ เอาก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยถูกหวยไปน้ำกันค่ะในม้าเร็วนะคะ ในม้าเร็ว ลงช่องพหัสไปละเด้อค่ะเด้อ ช่องพหัส Channel นะคะ แล้วก็มีฝันเป็นจริงด้วยค่ะฝันเป็นจริง ค่ะฝันเป็นจริง เก้าหกแปดหกแปดหกเก้า เก้าแปดค่ะ แล้วก็ฝันเป็นจริง ข้างหน้าจะข้างล่างเนาะค่ะศูนย์เก้า หนึ่งสี่หนึ่งเก้าอ๋อมาบ่คือกันแต่ละหม่องแต่ละทีน่ะจักสิเป็นตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมนี่คืองวดก่อนค่ะ งวดก่อนนะคะ นี่คืองวดก่อน ออกเก้าหาเนาะค่ะเนาะ มางวดนี้มีข้างล่างพร้อมค่ะ แล้วก็งวดนี้คืองวดนี้ฝันเป็นจริงเก้าแปดเนาะ หกแปดหกเก้า แล้วก็ตัวนี้ล่างมาหนึ่งเก้าค่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าล่างนะสวยนะคะนะ แล้วก็เก้าศูนย์เจ็ดค่ะเอานำพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะ สนใจครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดครีมหน้าสวยหน้าใสหน้าอ่อนกว่าวัยคือครีมเจ๊แดงใช้อยู่ปีนี้เป็นปีที่สี่แคลเซียมแก้ปวดกระดูกค่ะปวดเกาลดบวมของเกา สิบสอง oil plus บำรุงสายตาค่ะยายาแก้สายตาฝ้าฟาง ต้อแดดต้อลมต้อกระจก กินหายนะคะเนาะ เอาคนว่าหาย เอฟ ซี เคยกินหายที่พาว่าจะพาน่ะบ่ได้พาค่ะ แล้วปู่ก็ยืนยันมาว่าโอ้ยปันปาฏิหาริย์เพิ่นว่ากินละแกล้งว่าเพิ่นนึงโอ้ย เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะรวยๆถูกหวยไปนำกันเก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้านะคะ มาเร็วค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
เนาะ
อืมแม่นตัวหนึ่งสามเจ็ด
สายตาเพิ่นพร้อมนำละกัน
เออโลโก้สองเทียบนี่
แต่ว่าอาที่หาสามอีก
ตัวหนึ่งสามเจ็ดตลาดรวม
อืม
ตัวมันถือสามตัวนะ
หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามรถเนาะ
หนึ่งสามเจ็ดโล
ตรงๆเลยดิสิ
เออ
ห้าสามเด้
หามว่ามีขันเขาก็ซื้อแล้วมาเนาะ
โอ้
ซื้อไปเลย หาสามนั่น
เน้นไว้ละหนึ่งสามเจ็ดนั่น
บัดหามันออกหนึ่งสามเจ็ดกับหาสาม เฮ็ดจังไหนละบาทนี่ แม่นบ่สั่น
เป็นหมาคือเฮาแหละกันออก
บ่เพิ่นว่ามันสิได้อยู่
ว่า
ว่าแต่เราบ่เว้าดอกเลี้ยงนี่นั่นเราสิเว้าขึ้นมาเฮ็ดหยัง
มัน มันว่าเฮาสิได้อยู่แต่ว่าจะต้องออกตรงนี้ไปแก้ออกออกไปเลย นี่มามื้อแลงก็มานี่สามมื้อนี่เฮาจะไปห่วง ซื้อไว้แล้วก็มาบาดนี้มื้อนี้ก็เข้าไปซื้อไว้ ยามมื้อแลงก็บ่ครอบให้เพิ่นนั่นสวดให้แงบให้นั่น มันก็สิบังเกิดเป๊ะพอดีครับมันสิเต็มๆอีหลีนี่ เพิ่นสิร้องว่าเฮาสิห่วนบ่เฮาบ่ต้องห่วนกับเลข บ่ต้องอิหยังเฮาเข้ามาในนี่นี่ยี่สิบเก้า สามสิบ ยี่สิบเก้า หนึ่ง สองเนี่ย ในสามมื้อนี่เอาคันว่า พระพุทธเจ้าเพิ่นยังมาอันนี้เนาะ นั่น มันเป็นหนึ่งอยู่แล้วเป็นเอกหนึ่งอยู่แล้ว ผีตนใดก็บ่กล้าครับ เอาลองไปซื้อเบิ่งนี่ไปฮ้อนก็ซื้อบ่นี่
ห้าสามกับหนึ่งสามเจ็ดเนาะ
อืมเสือโลดสามตัวเพราะว่า
เฮ้บารมีปู่
เงินเป็นรัง
มันก็บอกว่าตบเนาะ พระเมธาลีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยังลูกขอฝากสิวังสังฆตังโลกับวิทูพี่ผู้ติง ขอบารมีของปู่ ซอยปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานไปไสก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ซ้ำนี่ล่ะมันคือเอาไปใส่หัวมันเกิด มันมัน มันเป็นคำมัน ไปได้เบิดที่สั่งเทวดาภูมิใดบ่เข้าได้นั่น มันเกิดสินั่นคันเฮาเว้าสินั่นภูมิที่เฮาจะไปซื้อนั่น บอกกันแล้วเด้อนั่น นั่น ย่าน
โชค
ฮะ
โชคดีนะคะ
บอบอกมันยัน
เพิ่นโทรมาเพิ่นว่าโทรมาสั่งยาเพิ่นว่าเพิ่นเคยถือลอตเตอรี่ทั้งสองงวดแล้วว่าซั่น
บ่
คนในบุรีรัมย์แบบ บัดนี้
เพิ่นสั่งยาเพิ่นอยากได้ลอตเตอรี่
บัดนี้เพิ่นโทรมาผมว่าบ่ได้นั่นอยากสั่งยาแต่ว่าอยากได้ลอตเตอรี่จักใบนึงเพราะว่าถือทั้งสองงวดแล้วเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นสิซื้อเอา
ค่ะเพิ่นสิซื้อเอา
ก็คือบ่ให้เพิ่นสั่งสามปุกแล้วเราก็เอาลอตเตอรี่ให้คือบ่ว่าจั่งซั้น
บ่ก็เพิ่นบอกเพิ่นว่ามันมีเงินส่ำนี้เพิ่นสิสั่งกระปุกเดียว
ซื้อเอาอาจสิบ่
แต่ขอขอซื้อเอาหนูว่าเอาตัวใด ตัวใดก็ได้จัดมาโหลดว่าซั่นถือว่าสองรอบแล้วว่าซั่นรอบก่อนก็ถือสามตัวหลังอีกรอบสองนี่ก็ก็ถือตัวหน้าว่าซั่นสามตัวหน้า
โอ้ เอาเพิ่นสั่งอิหยัง
เพิ่นก็สิสั่งครีมตัวสมัยแต่กี้หนูว่านะเพราะว่าเราแถมแต่กี้ก็มีแต่ครีมแหม
อ๋อ แถมน้ำครีม
แม่นแต่ตาครีมเพิ่นก็สิยังอยู่ละมั้ง
อืม
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นอยากลุ้นเพิ่นว่า
บ่เพิ่นถูกมาสองเที่ย
สองเทื่อแล้วหนูก็บ่รู้เด้เพิ่นบ่เคยโทรมาแต่เพิ่นโทรมางวดนี้ว่าถือสองเทื่อแล้วว่าซั่น
ถูกเทิงหน้าเทิงหลัง
แม่นจ้ะสามตัวหน้าแล้วก็สามตัวหลัง
อ๋อเพิ่นก็สิไปลุ้นเอาขอให้ถูกรางวัลที่สองถึงที่ห้าบัดนี้
ค่ะ
<laughs>
เพิ่นว่าเอาตัวใดก็ได้จัดมาโลดครับผมผมมีโชคว่าซั่นผมมีโชคกับเจ๊แดงว่าซั่น
ราง รางวัลที่หนึ่งจงไว้ให้เจ๊แดง เอาที่สองกับที่ห้าไปเลยบัดนี้
เออเอาโลด
เพิ่นสั่งแคลเซียมบ่หรือจาตา
เพิ่นสั่งเพิ่นสั่งยาตา
อืมเอาเอาให้เพิ่น
ตาหันว่าหลายก็บ่ให้
ขายติ ขายร้อยทอทุน
ขายก็ ร้อยหนึงแล้วหนูจะสิว่าไงหนูว่า
ทอทุนร้อยหนึ่ง
ค่ะเอาร้อยหนึงนะเพิ่นเพิ่นอยากได้ไหม
เฮาซื้อมา
หนูว่าเอาคือบ่ไปซื้อบ่อื่น
แต่แต่ว่าซุมเป็นชุดซื้อมาแต่สว่างร้อยซาวเดะ
แม่แม่นอยู่แต่ว่าหนูเอาเอาเป็นใบให้เพิ่นบ่ได้เอาเป็นชุด
เออ อืมเป็นใบให้เพิ่นร้อยเดียวเอา
เอาเป็นใบให้เพิ่นเพราะว่าใบละร้อย
อืม
เพิ่นเพิ่นก็ขอเพิ่นอยากได้เนาะได้สิว่าแต่
แต่ว่าเราแจกเอฟ ซี ก็สองอันก็ร้อยซาวคือกันเดะ
แม่นอยู่
บางอย่างเราฉีก
เพราะว่ามันมันเป็นคู่กันเนาะเป็นคู่มันก็ร้อยซาว
เราฉีกฉีก แม่น อืม เอาให้เพิ่นโลด
ให้เพิ่นโลดบ่เป็นหยังดอก
อืม อืม
เฮียนอีหยังก็เรียนนี่เบิ่ง เด้อ อิติปิโสวิเศษอีสิเสอิปินาพุทธังอีอีสุตังตโยปุริยะมังบักเตปุริยะ ตโยปุริยะมังนังมาสังปุริยะตุเมนะพุทธตุเมอธิปจตตุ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 อิสวะหะสวะสุ ปิด อิติปิโสวิเศษอีสิเสอิปินาพุทธังอีอีสุตังตโยปุริยะตุมังมาสังปุริยะตุมณีอธิปจตุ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 อิสวะหะสวะสุตุตุตุปิดอิติปิโสวิเศษอีสิเสอิปินาพุทธังพระพุทธเจ้าจงเป็นนางมาสังพุทธเจ้าจงเป็นอธิปจตุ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 อิสวะหะสวะสุตุ ปิด เด้อ นี่เด้อเคยเป่าให้เจ้ามือขึ้นนี่ไม่เห็นไอ้แดง มันบ่หลมแขนอีแม่นี่พุ่นน่ะ มาเห็นไอ้น้อยเดียว
ผูกต่อ
มัดใส่กับหลวงปู่
ต่อกันค่ะปู่
มันแม่นบ่ตอน
อืม
เขาอันนี้ก็บ่มีเนาะ อ่ะแดงกันคันโตไข่แน่ตัว ตัว มามันนั่นได้แดง
ค่ะปู่
มาสวดรดน้ำเอาลงเอา สวดรดน้ำสวดอันนี้ อาบสด
สวดมื้อนี้บ่ได้บ่ปู่
ที่บ่ดีบ่ฮะ
ฝ้ายผูกแขนหลายอยู่นั่นมีแต่สั้นๆอยู่เดะ
ฮะมาใส่นี่ คันคัน
ฟังเพิ่นได้แม่
ค่ะ
บอก
คันเจ้าอัน คันเจ้าไข่แน่เดี๋ยวเจ้ามา มามามาสวดยังมื้อแรง สวดมนต์พร้อม
ค่ะ
เอาได้สายสิญจน์สวดอยู่พุ่น กับพระก็สวดให้พร้อม แต่คนน้ำมนต์บาด ก็หดไปพร้อม
ค่ะ
อ๋อยามมื้อแลง
สวดไปพร้อมหดไปพร้อม
สวดมนต์แลง
คันแม่คันคันแม่
วันพระ วันพระอันนี้ปู่
วันพระก็ได้
คันแม่เซา
บ่ขันนะแต่มันสิขันมันขันให้หยังเด่น ขันขันอยู่นั่นแล้วมันบ่แล้วจักเทื่อบ่ขันหัวมันแล้วมาเฮ็ดโลดกันเฮ็ด มันมามื้อนี้ก็ยังมาได้นี่
ว่าจะมาเฮ็ดมื้อนี้เด้ปู่
เฮ็ดมื้อนี้มันบ่ได้
ยังบ่แลง
บ่ มันบ่แม่นยามมัน
ค่ะ
ยามมื้อแลงพุ่นมาทำวัดพระเพิ่นลงมาหลายก็ ขึ้นแต่พุ่นขึ้นแต่พุ่นเจ้ามาก็บ่เคียนหัวอีแม่ก็ขึ้นไปเนี่ยพอหลายๆคนสวนมึง
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ของ ของอันเจ้าไปเฮียนมันมันอยู่ในเจ้าอยู่
มันกินอยู่ในหัวบ่
เจ้าจะบ่มีแห้งให้ข่อยล้างไว้เจ้าบัด จังสิมีแห้งเจ้า
เอาไปทิ่มเลยบ่ตัวนั้น
หวยทิ่มมันตัว เอาพระพุทธเจ้ามันดีกว่า เอาพุทโธทั้งหมดทั้งโคพระพุทธเจ้าเพิ่นมีอิทธิฤทธิ์
แม่น
คาถาเพิ่นได้หลายนี่คาถาเพิ่นสิสวดให้เจ้า คนนั้นก็